สวัสดีจ้า วันนี้ป้าอ้อยจะพาลงไปเยี่ยม ดูปูนานะคะ แดดร่มลมตกพอดี นี่จะ6 โมงแล้วนะคะ แต่ยังมีแดดอยู่เนาะ แดดร้อนจัดมาก ไปตามป้าอ้อยไปดูเลยจ้า ปูอยู่ยังไงเนาะ อากาศร้อนแบบนี้ อากาศร้อนมากนะคะ ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆที่อยู่ทางนี้ก็คงสิร้อนคือกันนะคะ อากาศร้อนมากๆเลย ร้อนหลายกลางเว็นนะ เฮาเป็นคนนะยังสิแทบ อยู่บ่ได้เลยนะคะ แม้พัดลมยังร้อนนะคะ แล้วปูล่ะคะนี่ น้องปูเนี่ยมุดน้ำอยู่นี่ค่ะ เพราะว่าร้อนหลาย อันนี้เปิดสปริงเกอร์ให้เขานะคะ เพื่อนๆสังเกตดูดอกจอกนะคะ ต้นจอกที่เห็นอยู่เนี่ย เห็นปะคะ เหลือสีเขียวอยู่กระติ๊ดหนึ่ง <laughs> เห็นไหมคะ ตายเพราะอะไร เฉาแดด เฉาแดดค่ะ เพราะมันอย่างนี้ค่ะ เฉาแดด ปกติจอกต้นพวกนี้มันบ่ตายง่ายๆอยู่แล้วนะคะ เขาเฉาแดดร้อน เพราะว่าไอ้คลองตัวเนี้ย คลองไส้ไก่เนี่ย จะบ่มีหลังคานะคะ จะเป็นคลองธรรมชาติ ปูเขาก็จะไปเข้าไปลี้อยู่ในรูเห็นปะคะ นั่นๆๆ เห็นตะขายยกๆแยกๆอยู่เนี่ย เขาฮ้อนจะบ่ออกมาเลยนะคะ จะไปมุดอยู่น้ำรู ขุดรูอยู่อิหยังซี้แหละ แยกๆแยกๆอยู่นะคะ อันนี้ตอนแรกนะคะ ถึงจะออกย่างมาเห็นเขานะ กลางเว็นนี่มิดซีรี มิดซีรีเลย นะคะ จะบ่ ถ้าภูมิต้านทานปูนะคะ บ่ดีนะ ปูเขาก็จะน็อกร้อน น็อกอากาศตาย นะ ถึงป้าอ้อยถึงเลือกว่าเลี้ยงปูแบบ พื้น แบบธรรมชาติ เป็นพื้นดิน เป็นทุ่ง เป็นคลอง เป็นทุ่ง เป็นเฮ็ด เป็นไร่นาให้เขานะคะ ดูสิต้นจอกยังบ่รอดเลยนะ เห็นไหมคะ ปูถ้าเขาเลี้ยงในกระชังนะคะ เลี้ยงในไอ้ คอกปูนซีเมนต์เนี่ย เขาจะร้อนจัด มันเขาจะเปิดพัดลมมันก็บ่ได้ดอกเนาะ เพราะมันฝืนธรรมชาติ ปูนาจะต้องอยู่แบบธรรมชาติเท่านั้น ถึงจะรอด อัตราการรอดถึงจะมี แต่จะมีว่ากี่เปอร์เซ็นต์ เห็นปะคะ อันนี้ ป้าอ้อยคิดว่าป้าอ้อยคิดถูกนะคะ ซึ่งป้าอ้อยจะมีพื้นเป็นปูน มีบ่อนี่บ่อเดียวนะคะ นี่บ่อนี่นะ แต่มีเป็นบ่อเล็กๆ เพื่อให้เก็บน้ำให้เขามาอาบ มาฟอกตัว มาหายใจ มาอาบน้ำ นะคะ ตรงนี้ ดูสังเกตดูต้นจอกจะดีขึ้นไหมคะเห็นไหมคะดีขึ้นกว่าคลองเมื่อกี้นะคะคลองดินที่อยู่กลางแจ้งนะเพราะเขาบ่มีหลังคาสแลนให้เขาเลยนะคะ เนี่ยตรงนี้จะเป็น ดีขึ้น แล้วคางของบ่อปูนเมื่อกี้นะคะนี่นะคะเห็นไหม ปลูกต้นข้าวให้น้องปูอยู่อาศัยเห็นไหมคะกำลังสิหลายแล้ว ฟังทางน้ำหลายๆนี่ ต้นข้าวป้าอ้อยยังไปดำบ่ถึงนะคะเพราะป้าอ้อยบ่ได้มีนาเนาะป้าอ้อยก็มีแต่นี่นะคะมันขึ้นจากฟางที่เราเอามา ให้มาวางมาอะไรนะคะ มาล่องพื้นนะคะเม็ดข้าวมันอยู่ไง แล้วข้าวมันก็จะขึ้นนี่ปูนี่ปูย่างอยู่นี่นะคะเห็นบ่คะต้นข้าวทั้งนั้นนะคะนี่บ่แม่นหญ้าเด้อค่ะ ต้นข้าวก็มีผสมหญ้านำแต่ว่า เขาจะ พอต้นข้าวขึ้นป้าอ้อยก็จะถอนไปปลูกไร่นาเมื่อกี้นะคะไร่น้อยๆที่ป้าอ้อยปลูกไว้สำหรับปลูกเพื่อนๆสังเกตดูต้นจอกเขียวอีเลยเห็นไหมคะเพราะตรงนี้จะเป็นบ่อพื้น ดินนะคะเห็นไหมมันต่างกันเลยค่ะป้าอ้อยจะทำไว้ว่าเปรียบเทียบไงว่าบ่อปูนบ่อเล็กๆตรงเมื่อกี้นี่บ่อดิน อันนี้เป็นดินแล้วก็ปลูก ต้นจอกต้นข้าวลงไปเห็นไหมคะ เขาจะมีชีวิตชีวากว่า เขาจะมีข้อแตกต่างจากบ่อนี้นี่นะคะบ่อซ้ายมือนี่คือบ่อพื้นจะปูด้วยปูนซีเมนต์นะคะ แต่บ่อซ้ายสุดไปโน่นก็คือบ่อดิน ดำหน้าเลย เป็นเขาปลูกเขาไว้ด้วยนะคะแต่บ่อนี้จะมี เป็นดินนะคะอยู่ข้างล่างแล้วก็ปลูกต้นจอกต้นแหนอย่างลงไป ปูเขาก็จะรอดเยอะปูเขาจะอยู่หนีเยอะกว่านะคะ เขาจะได้เห็นสปริงเกอร์เนาะเขาฉีดน้ำให้เขาเขาจะออกมาย่างออกมาแต่บ่สิบ่ออกหลายคือช่วงเมื่อกี้เนาะ เมื่อกี้นี่อากาศฝนตกทุกมื้อทุกมื้อโอ้โหดำปึ๊ดเลย ออกมาสลอนเลยนะคะสีดำมืด แต่ตอนนี้จะไม่ค่อยออกมาต้องค่ำๆกว่านี้ค่ะตอนนี้มันยังแจ้งอยู่ เขาเพิ่ง ป้าอ้อยเขารดน้ำเสร็จแล้วป้าอ้อยก็เพิ่งออกมาเนาะมันอากาศมันร้อนก็เลยอ้าวนี่ตัวเนี่ยออกมาเริ่มออกมาแล้วเริ่มทยอยออกมาเขาจะซ่อนอยู่ใต้ต้นจอกนี่แหละค่ะต้นจอกต้นแหนเนี่ย เขาซ่อนอยู่ในหลืบอิฐบล็อกนะคะเห็นปะ นั่นนะคะเขาจะอยู่ใต้นั่นเขาจะอาศัย อยู่ในรูดินนะคะเพราะว่าอากาศมันร้อนจัดเขาก็ สินอกนะปูเขาจะรู้ว่าเขาอยู่ตรงใดปลอดภัยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวป้าอ้อยมื้ออื่นเช้ากันป้าอ้อยสิไปเอา ผสมน้ำยาปรับสภาพน้ำมาเทลงในบ่ออีก นะคะ เพราะว่าเพื่อปรับสภาพให้น้ำใส ให้ตกตะกอนนั่นเองนะคะ ปรับสภาพให้อากาศ ให้ออกซิเจนในน้ำเกิดออกซิเจนในน้ำปูก็จะได้ อาศัยได้อย่าง สุขภาพแข็งแรงนะ แล้วก็พวกแร่ธาตุต่างๆก็จะผสมลงมาให้เขาเพราะว่าบ่ได้ให้โดนแล้วนะคะ เป็นเดือนละมั้ง นะคะ ป้าอ้อยก็ไม่ค่อยได้มาดูช่วงนี้ยุ่งงาน นี่นะคะเขาจะไปลบอยู่ใต้ไม้นะคะตอไม้เนี่ยเห็นไหมคะต้นจอกต้นแม่เนี่ยเขาจะไปอยู่ข้างล่างเพราะมันจะ เอากระเบื้องมาวางบังแดดให้เขาเพราะว่าหลังจากสแลนแล้วนะคะจะมีกระเบื้องบังจะมีก้านมะพร้าวบังให้เขาเนาะ แล้วเขาก็ให้มันหลายชั้นเขาจะได้เย็นแล้วเขาจะอุณหภูมิของน้ำก็จะเย็น มีความเย็นมากขึ้น ความร้อนที่แผดเผาจากแสงอาทิตย์เนี่ยจะทำให้ลดลงนะคะ ฉะนั้นในการเลี้ยงปูนี้อัตราการเสี่ยง อัตราความเสี่ยงในการปูเสียชีวิตนี่เยอะนะคะ วันนี้ก็ มีข้อมูล เรื่องการเลี้ยงปูมาฝากเพื่อนๆขอขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีจ้า